รักแท้จริงแน่ไซไร้ขอบเขต อีกทั้งเพศ เผ่าพงให้สงสัย เป็นสื่อกลางสร้างสมปมหทัย สร้างโลกใหญ่ใสซึ้งเป็นหนึ่งเดียว อันความรักหนักหนาหาความหมาย ด้วยมากมายหลายแง่เกินแลเหลียว แต่ทุกผู้รู้ซึ้งถึงใจเดียว รักข้องเกี่ยวเหนี่ยวนำจิตอำไพ ตำนานรักอันโศกเศร้าของคนกับพญานาค เรื่องเล่าขานของบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬ สมัยก่อนบริเวณที่เป็นตัวบึงโขงหลงนั้นไม่ได้เป็นพื้นน้ำ แต่เป็นพื้นดินที่ตั้งเมืองชื่อว่า รัตภานคร มีผู้ปกครองนครคือพระอือลือราชา มีมเหสีชื่อนางแก้วกัลยา มีพระธิดาชื่อ พระนางเขียวคำ ต่อมาอภิเษกกับพระเจ้าสามพันตา มีพระโอรสชื่อเจ้าชายฟ้าหุ่ง ตามตำนานเล่าว่า เจ้าชายฟ้าหุ่งเป็นผู้มีความเฉลียวฉลาด มีความรอบรู้ และมีรูปเป็นสมบัติ ต่อมาเจ้าชายฟ้าหุ่งได้อภิเษกสมรสกับนาคลินทรานี ซึ่งเป็นพระธิดาของพญานาคราชแห่งเมืองบาดาล ซึ่งจำแลงแปลงกายเป็นมนุษย์ การจัดงานอภิเษกสมรสได้จัดทำกันใหญ่โตมโหฬารมากทั้งเมืองรัตภานครและเมืองบาดาล 7 วัน 7 คืน เพื่อให้สมกับการแต่งงานอันยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ และเพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธ์ไมตรีระหว่างพญานาคกับพระเจ้าอือลือราชา พญานาคราชได้มอบเครื่องราชกุมภัณฑ์ซึ่งเป็นของมีค่าประจำตระกูลให้กับพระเจ้าอือลือราชาในโอกาสนี้ด้วย พร้อมกับฝากฝังลูกสาวของตนให้เมืองรัตภานครดูแล โดยที่ไม่มีใครล่วงรู้ว่านางคือลูกของพญานาคแห่งเมืองบาดาล เจ้าชายฟ้าหุ่งกับเจ้าหญิงนาคลินทรานี อยู่กินร่วมกันมา3 ปี ก็ไม่สามารถที่จะมีบุตรสืบสายโลหิตได้ เพราะธาตุมนุษย์กับนาคเข้ากันไม่ได้ จึงทำให้เกิดความโศกเศร้าเสียใจกับทั้งสองเป็นอันมาก ซึ่งต่อมาทำให้เจ้าหญิง นาครินทราณีล้มป่วยลง ทำให้ร่างกายของนางกลับกลายเป็นร่างพญานาคตามเดิม ข่าวนี้แพร่สะพัดไปทั่วกรุง รัตภานคร แม้ต่อมาพระนางจะร่ายมนต์กลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้งก็ตาม เมื่อทุกคนทราบความจริงว่า นาคลินทราณีเป็นพญานาค ประชาชนชาวรัตภานครและพระเจ้าอือลือราชาไม่พอใจเป็นอย่างมาก จึงได้แจ้งให้พระยานาคราชมารับลูกสาวพร้อมขับไล่นางกลับคืนสู่เมืองบาดาลโดยไม่ใยดี แม้กระทั่งการจะไปส่งด้วยน้ำใจก็ไม่มี ไม่เหมือนกับครั้งที่นางมาในพิธีอภิเษกสมรส พญานาคราชกิ้วโกรธกับการกระทำของเมืองรัตภานคร ที่ได้กระทำต่อลูกสาวของตน แต่ด้วยความรักที่มีต่อพระธิดาของตนจึงมารับพระธิดากลับโดยดี แต่ก่อนกลับสู่เมืองบาดาลพญานาคราชได้ขอเครื่องราชกุมภัณฑ์ที่เป็นเครื่องประดับยศและสมบัติที่มอบให้พระธิดาเมื่อครั้งแต่งงานคืน แต่พระเจ้าอือลือราชาไม่สามารถคืนได้เนื่องจากนำไปแปลสภาพเป็นอย่างอื่นแล้ว พญานาคราชกิ้วโกรธมากเพราะธิดาของตนถูกขับไล่ไสส่ง ก็เจ็บใจมากพอแล้ว อีกทั้งยังขอรับเครื่องราชของตนกลับเมืองบาดาลไม่ได้ พญานาคราชแห่งเมืองบาดาลจึงได้ประกาศว่าจะกลับมาพร้อมกับไพร่พลแห่งเมืองบาดาล เพื่อถล่มเมืองรัตภานครให้สิ้นสภาพความเป็นเมือง หลังจากพญานาคราชกับเมืองบาดาล ตกในคืนวันเดียวกันนั้นไพร่พลแห่งพญานาคราชได้ยกถล่มเมืองรัตภานครจนราบคาบเป็นหน้ากอง ไม่มีใครลอดพ้นจากฤทธิ์ของนาคได้ จนพื้นดินที่เคยเป็นเมืองรัตภานครในอดีต กลายเป็นพื้นน้ำอันเวิ้งว้าง รัตภานครล่มถล่มลง ผู้คนแห่งเมืองล้วนล้มตายเพราะความโกรธของพญานาคราช ที่เกิดจากชาวรัตภานคร กระทำต่อพระธิดาของตน เนื่องจากนางนาครินทราณีไม่ทราบว่าจะมาถล่มเมืองรัตภานคร แต่พอทราบภายหลังก็ขึ้นมาตามหาเจ้าชายฟ้าหุ่ง นางออกตามหาเจ้าชายฟ้าหุ่งทั่วบึงโขงหลง ถึงแม่น้ำสงครามแต่ก็ไม่พบจึงได้กลับเมืองบาดาล เมืองรัตภานครถูกถล่มจนกลายเป็นบึงโขงหลง และได้กลายมาเป็น บึงโขงหลงในปัจจุบัน จากพื้นดินอันเป็นที่ตั้งของรัตภานคร กลายเป็นเวิ้งน้ำ แต่ในช่วงที่ไพร่พลพญานาคเข้าทำลายเมืองนั้นยังมีวัดที่ตั้งอยู่ในรัตภานคร ที่พญานาคราชและไพร่พลไม่ทำลายเหลือไว้เป็นที่สักการะของผู้คนที่จะมาพบในการต่อไป ซึ่งในการต่อมาวัดเหล่านั้นได้เสื่อมสภาพลงกลายเป็นเกาะและป่าขนาดเล็กที่มิได้จมหรือถูกทำลายให้กลายเป็นพื้นน้ำ วัดเหล่านั้นจึงปรากฏเป็นชื่อดอยหรือเกาะต่างๆในบึงโขงหลงในปัจจุบันดังนี้ คือวัดแก้วฟ้าหรือวัดดอนแก้วปรากฏเป็นดอนแก้วในปัจจุบันวัดโพสัตว์หรือวัดดอยโพ มาเป็นดอยโพและวัดแดนสวรรค์กลายเป็นดอนสวรรค์ ซึ่งปัจจุบันเป็นที่ที่ทำการเขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงโขงหลงและสิ่งหนึ่งที่มีชื่อปรากฏตามตำนานในปัจจุบันคือ เส้นทางที่พระธิดานาคลินทรานี ตามหาเจ้าชายฟ้าหุ่งในเมืองรัตภานครไม่เจอ จึงออกตามหาต่อจากบึงโขงหลงต่อไปยังน้ำสงครามเส้นทางดังกล่าวกลายเป็นน้ำเมาที่เชื่อมต่อบึงโขงหลงและน้ำสงคราม ส่วนคำว่าน้ำเมาหรือห้วยน้ำเมานั้นเป็นเพราะเกิดจากความลุ่มหลงในรักของพระธิดาของพญานาคราชที่มีต่อเจ้าชายฟ้าหุ่งซึ่งตกอยู่ในอาการที่เรียกว่ามัวเมาในความรักจึงเป็นเส้นทางแม่น้ำที่เรียกว่าน้ำเมา หมายเหตุบึงโขงหลงเป็นแหล่งน้ำขนาดใหญ่แห่งหนึ่ง ตั้งอยู่อำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬเกิดตามธรรมชาติมีพื้นที่ประมาณ 11 ตารางกิโลเมตร ปัจจุบันประชาชนรอบพื้นที่บึงโขงหลงได้ใช้แหล่งน้ำแห่งนี้ประกอบอาชีพด้านประมง กสิกรรม เกษตรกรรม และนี่เป็นเรื่องราวตำนานรักอันโศกเศร้าของคนกับพญานาคที่ทางรายการพญานาคนำมาฝากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับ ไม่ว่าความรักของนาคราชจะจบลงอย่างไร แต่จำไว้เสมอ ความรักคือสิ่งสวยงาม วันนี้รายการพญานาคขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่ช่วยกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับนาคราชในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ และวันนี้กระผมรายการพญานาคขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม ถ้าสื่อนาคจากฟ้านภาสวง ประดับดวงดาวใจที่ใฝ่หา ความผูกพันมั่นหมายในสายตา ด้วยรู้ค่ารักแท้มอบแก่กัน จะอยู่พื้นแดนใดในพิภพ มิรู้จบงดงามดุจความฝัน วังวารีเราสองประคองกัน ท่านหมอกควัน รุ้งร้าวที่พราวพราย ดังทิพเทพเสพสถานวิมานเมฆ ลุจิตเลขวังวารีคือที่หมาย งามวังแก้วแพรวขวัญพันนราย ในท่ามสายรุ้งร้างดุจกลางวัน ที่นาครู้อยู่เคียงกันเพียงสอง พี่และน้องประคองคู่สู่สวรรค์ สมพงษ์จากฟากสวงดังดวงจันทร์ คือความฝันวิมานทองของชีวี